สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่กับเฮนไตจัมอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้ววันนี้เราจะมาสปอยกันต่อเลยกับอนิเมะเฮนไตเรื่อง Shihai no Kyoudan ปกครองอาจารย์สาวตอนที่สองนะครับผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมหลังจากที่ทำให้อาจารย์โคโตมิเนี่ยตกมาเป็นทาสได้นะฮะซาคาชิตะเนี่ยก็สั่งให้อาจารย์โคโตมิเนี่ยจับปลาทุกวันเลยและเมื่อทำเสร็จก็ต้องมาบอกทุกครั้งด้วยนะฮะแต่ซาคาชิตะก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับผมแต่เขามีเป้าหมายต่อไปเป็นมิเลียอาจารย์สาวผมทองที่ชอบมองนักเรียนเนี่ยว่าเป็นขยะชั้นต่ำอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เธอเนี่ยเกลียดซาคาชิตะอย่างมากเลยจนวันหนึ่งซาคาชิตะเนี่ยได้แอบถ่ายเหตุการณ์ที่ถูกอาจารย์มิเลียทำร้ายด้วยที่ช็อตไฟฟ้านะฮะแล้วก็นำวิดีโอนั้นเองมาข่มขู่ซึ่งมิเลียก็ไม่ยอมนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถสู้ซาคาชิตะได้ก็เลยถูกที่ช็อตไฟฟ้าเนี่ยช็อตจนสลบไปเองนะฮะและเมื่อตื่นมาก็ถูกซาคาชิตะเล่นอยู่กับไฟหน้านะครับเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จและสุดท้ายก็ถูกซาคาชิตะเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อีกแล้วนะฮะในวันต่อมามิเลียก็เลยมาหาซาคาชิตะนะครับผมเพื่อบังคับให้ลบหลักฐานทั้งหมดเนี่ยทิ้งไปแต่ว่าก็พลาดท่านะครับถูกซาคาชิตะเนี่ยจับกดไว้กับโต๊ะนะครับผมจนสุดท้ายก็ถูกซาคาชิตะจัดสงครามขนาดย่อมไปนะฮะและแน่นอนว่าเป็นครั้งแรกของมิเลียด้วยนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยมิเลียเนี่ยก็กลายมาเป็นทาสอีกคนหนึ่งของซาคาชิตะนะครับผมที่ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่หากถูกเรียกก็ต้องมาในทันทีและก็จบตอนที่สองนะครับผมนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Shihai no Kyoudan ปกครองอาจารย์สาวในตอนที่สองนะครับผมถ้าอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรแน่นอนครับผมกด Subscribe ที่ช่องเฮนไตจัมนะครับผมและเราก็มีเพจอนิเมะเฮนไตจัมด้วยครับที่จะคอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับผมและสำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องแบบเต็มๆนะครับเพียงแค่คุณก๊อปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไปค้นหาเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเจอช่องทางการรับชมอีกมากมายเลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ